กระทรวงวัฒนธรรมโดยกรมศิลปากรครับสนองนโยบายนายกรัฐมนตรีเร่งดำเนินการจัดทำหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยฉบับเยาวชนปลูกฝังความภูมิใจในความเป็นไทยคาดว่าจะแล้วเสร็จในเดือนพฤศจิกายนนี้ติดตามรายงานจากคุณชรินทราคงเอียดครับ
หลังจากที่พลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีสั่งให้กรมศิลปากรกระทรวงวัฒนธรรมจัดทำหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยสำหรับเด็กและเยาวชนทุกระดับชั้นตั้งแต่ประถมศึกษามัธยมศึกษาไปจนถึงอุดมศึกษาโดยมีเนื้อหาเกี่ยวกับพระมหากษัตริย์ไทยทุกพระองค์เพื่อน้อมรำลึกถึงพระมหากรุณาธิคุณที่ทุกพระองค์ทรงมีต่อพสกนิกรและแผ่นดินไทยตั้งแต่สร้างชาติสู้รบและสู้ความยากจนรวมถึงความเป็นมาของประเทศไทยและวัฒนธรรมประเพณีของไทย
พอจะสมบูรณ์เพราะที่เคยทำ
สำนักวรรณกรรมและประวัติศาสตร์กรมศิลปากร
เป็นหลักสูตร
จึงจัดทำหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทย
เคยพูดนักวิชาการ
ซึ่งเป็นหนังสือที่เล่าถึงยุคสมัยและประวัติศาสตร์ของไทยในยุคต่างๆเช่นยุคก่อนประวัติศาสตร์
เข้ามาแสดงความคิดเห็นเรื่องประวัติศาสตร์เพราะเรื่องประวัติศาสตร์ไม่ใช่ของชาติไหนมันไม่
ทวารวดีศรีวิชัยสุโขทัยอยุธยาและรัตนโกสินทร์โดยหนังสือเล่มนี้นักวิชาการได้นำเสนอเรื่องราวที่อ่านง่ายเหมาะสำหรับประชาชนทั่วไป สำหรับหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยฉบับเด็กและเยาวชนนั้นจะนำเนื้อหาสาระจากฉบับทั่วไปมาย่อลงแต่คงสาระสำคัญไว้เพื่อให้เด็กเรียนรู้ความเป็นชาติไทยก่อเกิดความภาคภูมิใจในประเทศชาติ โดยต้นฉบับของฉบับเยาวชนนั้นจะแล้วเสร็จภายในสิ้นเดือนตุลาคมนี้และจะจัดพิมพ์เพื่อเผยแพร่ให้แล้วเสร็จภายในกลางเดือนพฤศจิกายน
เริ่มแจกเริ่มอะไรต่างๆทางกระทรวงเองก็ได้ตั้งทีมงานนะครับได้ตั้งคณะทำงานในการที่จะเรียบเรียง โดยใช้หนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยเล่มผมเรียกกันว่าเล่มใหญ่คือเล่มที่เนื้อหาค่อนข้างมากนั้นนะมาเรียบเรียงมาย่อเรียงเพื่อให้ได้เนื้อหาที่กระชับ
สำหรับหนังสือประวัติศาสตร์ชาติไทยนั้นกรมศิลปากรจัดพิมพ์เป็นภาษาไทย 10,000 เล่มมีเนื้อหาสาระสร้างความรู้ความเข้าใจเกี่ยวกับวัฒนธรรมของชนชาติไทยและประวัติศาสตร์ชาติไทยและกำลังอยู่ในระหว่างการดำเนินการจัดทำฉบับภาษาอังกฤษสำหรับเผยแพร่แก่ชาวต่างชาติให้รับรู้ถึงประวัติศาสตร์ชาติไทยที่สืบเนื่องมาอย่างยาวนานโดยภายในเล่มนี้จะมีทั้งร้อยแก้วและร้อยกลองความหนาไม่เกิน100หน้าเพื่อให้เยาวชนได้เรียนรู้ประวัติศาสตร์ชาติไทย
บทร้อยกรองนั้นก็อาจจะไม่ได้มีทั้งเล่ม แต่ก็จะมีเป็นในแต่ละยุคสมัยก็จะมีการแต่งบทร้อยกรองประกอบ ยกตัวอย่างง่ายๆถ้าสมมติว่าเป็นสมัยสุโขทัย ก็จะมีบทร้อยกรองที่จะ กล่าวถึงเรื่องราวเหตุการณ์ประวัติศาสตร์สุโขทัยให้อยู่ในบทร้อยกรอง และเมื่อจบจากบทร้อยกรองก็จะมีบทร้อยแก้วที่เป็นเรื่องของเนื้อหา
นอกจากนี้กระทรวงวัฒนธรรมยังจัดทำหนังสือพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีทั้ง 9 พระองค์ฉบับเยาวชน เพื่อปลูกฝังให้เยาวชนรักในสถาบันพระมหากษัตริย์และระลึกในพระมหากรุณาธิคุณ ตลอดจนแสดงให้เห็นพระอัจฉริยภาพและพระปรีชาสามารถในการบริหารแผ่นดินอย่างร่มเย็น เพื่อให้เป็นหนังสือแบบเรียนในวิชาประวัติศาสตร์พร้อมกันด้วย และยังได้จัดทำหนังสือพระบรมราชานุสรณ์สัตตบุรพกษัตริยาธิราช อุทยานราชภัฏ 1,000 เล่ม เพื่อบอกเล่าถึงพระราชประวัติ พระราชกรณียกิจ และพระอัจฉริยภาพของสมเด็จพระบุรพมหากษัตริย์ทั้ง 7 พระองค์ ผู้ทรงมีคุณูปกรณ์อย่างใหญ่หลวงต่อประเทศชาติ